รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยแชมป์จัดไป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 แชมป์จัดไปแชมป์จัดไป แชมปจัดไปวันนี้ร่วมรำลึกสะดุดีสุดยอดโค้ชฟุตบอลไทยโค้ชแตกอัธพลบุษบาคมบุกสนามซ้อมที่รวมดารามากสุดในจัก,กว<อ>รวรลเดี๋ยวนะพี่ยงจะไปดำน้ำที่ไหนล่ะครับแม่ทั้งหมดนี้ในรายการแชมจัดไป สวัสดีครับสวัสดีค่ะผมแชมป์พิรพลครับและว,วิวพง์ชนกันกรับค่ะทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาดีอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับตอนบ่ายโมงนะครับพบก,กับเราสองคนในรายการแชมป์ จัดไปค่ะทุกวันอาทิตย์อย่างที่พี่แชมป์บอกเวลาดีๆบ่ายโมงตรงจนถึงบ่ายสองค่ะทางช่อง3 f ม m i l y นะคะช่อง13หรือว่า23นั่นเองค่ะแล้วก็หาชมย้อนหลังนะคะได้ที่นี่เลย YouTube ตามด้านล่างค่ะจริงๆวันนี้ต้องบอกนะครับว่าขอสุขสันต์วันเกิดครบรอบ45ปีของช่อง3ะนะครับและวันนี้เป็นวันที่แหม่ต้องบอกฮะว่าขอบคุณช่อง3นะครับที่เปิดโอกาสให้เราได้มาทำรายการในวันนี้ะนะครับจริงๆเป็นวันเกิดของช่อง แต่ว่า HOT OF THE w e วีที่จะต้องเล่นเลยอาทิตย์นี้ก็คือการจากไปนะครับของโค้ชสุภาพบุรุษสุภาพมากใช่โค้ชแท็กนั่นเองอัตพลปุษสบาคมนะฮะจากไปในวัยเพียงแค่52ปี52ปีเท่านั้นคุณผู้ชมครับฉะนั้นวันนี้ผมมีคลิปหนึ่งอยากจะนำมาเสนอมากค่ะจริงๆคนลุกเหมือนกันอืมตอนแรกฟังเขาก็ตกใจเพราะว่าใช่ฮะอันนั้นขนลุกหนึ่งแล้วก็วันที่พี่แท็ก เสยชีวิตค,คือวันที่16เมษายนซึ่งวันที่16เมษาเมื่อ3ปีที่แล้วเป็นวันที่ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์โค้ชแท็กเป็นครั้งแรกใช่ไปสัมภาษณ์โค้ชแท็กที่ประเทศเกาหลีเกาหลีตอนนั้นโค้ชแท็กยังคุมทีมของบุรีดำยูเนเต็ดอยู่ตอนนั้นไปแข่งฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีเย,ยนะครับก็คือ AFC Champions League แล้วก็ด้วยความกรุณาของโค้ชแท็กรวมไปถึงทางด้านของผู้ใหญ่ของทีมก็คือคุณนวินชิดชอบ ได้เปิดโอกาสให้รายการเรานั้นเข้าไปดูการประชุมแผนของโค้ชแท็กแบบสุด exclusive แล้วคุณเห็นการวางแผนโค้ชแท็กคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมนักฟุตบอลถึงรักเขามากใช่โค้ชบางคนเก่งเนี่ยด่านักบอลตึ้งตึ้แต่โค้ชแท็กนี่เวลาอธิบายให้นักบอลฟังรู้สึกฟีลิ่ของนักบอลเหมือนกับเป็นเป็นน้องหรือเป็นลูกสอนด้วยความเข้าใจนะครับฉะนั้นตรงนี้การเปิดใจกับโค้ชแท็ก แล้วก็มุมซึ่งคุณจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนจากที่ประเทศเกาหลีแชมป์จัด,จดไตเมื<ด>่อ3ปีที่แล้วครับพี่แชมป์พีรพลและน้องวิวได้เดินทางไปเกาหลีใต้และได้รับเกียรติจากคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมยูไนเต็ด เชิญเข้าไปในห้องแต่งตัวเพื่อดูบรรยากาศการวางแผนของทีมแบบสุด Exclusive เพราะเราเป็นรายการเดียวในประเทศไทยที่ได้เข้าไปถึงในห้องแบบใกล้ชิดขนาดนี้ตอนนั้นโค้ชของบุรีรัมก็คือโค้ชแท็กนั่นเองครับดูสไตล์การวางแผนการสอนนักบอลของโค้ชแท็กนะฮะ มิฟิวท่านนี่เป็นมิฟิวนี่เป็นแบ็กขวาเนาะนะครับซึ่ง,ง, 25, งท่านน,นะครับ,รกกบได้คู่ไ 7, ปแฟงนะครับออกไปแฟงมาเลข25นะครับแล้วเข้าม3เลป็นมิฟิวเนาะนะครับจะขาดไปสคนเนาะนะครับส่วนตัวกเขเล่นที่คาดลงมาเนาะเข้ามายได้21มิฟิวเปรียบประเทศไปได้7อาจจะขยับมาลงมาในเซ็นเตอร์นะครับแล้วขยับ23ออกไปเล่นแบ็กขวาตรงนี้นะครับฮะแล้ว4231เนาะ4231เนาะน,นะครับการรวเอาบอลตรงนี้เลยนะครับหรือโมนสตาลงเอาบอลตรงนี้ เราจะได้ความากแลตัวเองแล้วก็สามารถที่จะดึงเขาขึ้นมาครับเป็นพวกกลุ่มวนนี้ขึ้นมามีชื่อว่าที่เราจะเล่นเขาจะขช้ได้พูดแบบนุ่มๆสุดข,ขุมแต่ก็เรียกพลังจนสามารถพาทีมบุรีรัมยูไนเต็ดคว้าแชมปมากมายนี่คือภาพที่หาดูได้ยากของยอดโคชและอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยซึ่งอยู่ในความทรงจำของพวกเราชาวไทยตลอดไป ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกสิ่งที่โค้ชแ็กได้ทําให้กับทางด้านวงการกีฬาของไทยประเด็นสำคัญที่สุดก็คือตอนนี้เนี่ยคือตอนั้่โค้ชแ็กคุมบุรีรัมคือก่อนหน้านั้นในโค้ชแ็กคุมเมืองทองเมืองทองมาก่อนแล้วก็พาทีมเป็นแชมป์ไทยพิมพ์เหลีกมาบุรีรัมค่ะบุรีรัมเสร็จก็ไปบางกอกกลาสบางกอกกลาสแล้วก็ล่าสุดก็มาคุมทางด้านของตํารวจคําถามที่หลายคนสงสัยก็คือเกมการแข่งขันมันเหลืออีกไม่กี่นัดก็จะจบฤดูกาลแล้วคือยามาฮ่าหลีกวัน เป็นยังไงตำรวจหาโค้ชใหม่ไหมตอนนี้นะคะไม่หาโค้ชใหม่เลยมันก็เอาไว้อะไรให้กับโค้ชแท็กแล้วก็ดึงนักเตะสี่คนที่แบบเก๋าๆหน่อยเก่งๆหน่อยอให้มาควบคุมทีมกันเองอืถือว่า ยังไม่อยากหาคนใหมแ่แหละเหมือนก็นไว้อะไรคะเป็นการให้เกียรติเป็นการให้เกียรตินะครับหาซูเปอร์สตาร์สี่คน<ม>คือพวกตัวเก๋าแหละ,ะมาคุมกันไปก่อนแล้วก็ตอนนี้นะครับนักเตะทุกคนก็ตั้งใจมากเพราะว่าก่อนที่โค้ชแท็กจะป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเนี่ยสิ่งที่โค้ชแท็กได้บอกกับทีมเสมอก็คืออยากให้ได้แชมป์อย่ามา5าหลีกวันพี่แชมป์เพื่อจะได้เลื่อนขึ้นมาเล่นในหลีกสูงสุดของไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับใช่แล้วค่ะล่าสุดครับเกมสําคัญหลังจากที่โค้ชแท็กจากไปตํารวจนะฮะจะเล่นเป็นอย่างไรและถ้าเกิดมีการง่ส คิดถึงข้อสแทกอย่างไรยงงจัดแป สึกโตโยต้าลีกครับรอบ64ทีมสุดท้ายสโมสรเพื่อนตำรวจที่เล่นแบบไม่มีโคชออกนอกบ้านมาเยือนยาสูบ f อที่สนามลาดกระบัง54เกมนี้เจ้าบ้านฝากความหวังในแนวรุกที่สุดทีสุขสมกิจอดีตดาวเตะทีมชาติไทยขณะที่สุภาพบุรุษโล่เงินเปิดโอกาสให้กับดาวรุ่งลงสนามหลายคนโดยวางสาประสานแนวรุกอย่างท่รเทพวินโนไทยธนาชนะบุตรและพิญโยอินพินิต และเมื่อ2ทีมเดินลงสู่สนามครับลีซอทีระเทศวินโนไทยกับตันทีมก็ได้ถือรูปโคชแท็กเดินลงไปในสนามและเว้นที่ว่างของเก้าอี้โคชไว้อีกด้วยเพื่อประกาศให้ได้รู้ว่าโคชแท็กอยู่กับพวกเขาเสมอและพวกเขาจะเล่นอย่างเต็มที่เพื่อโคชแท็กนั่นเอง แต่เริ่มเกมผ่านไป20นาทีครับยาสูบ f ออาศัยจังหวะสวนกลับเร็วจากทางด้านขวาบอลลอยมายังเสาสองเอกอาทิตย์วิ่งตามมายิงเข้าไปทำให้ยาสูบอองนำา1ประตูต่อศูย์ครึ่งแรกทั้ง2ทีมผลัดกันบุกผลัดกันรุกอย่างสนุกครับแต่ไม่สามารถทำอะไรกันได้ทำให้จบเกมไปด้วยสกอร์1ประตูต่อศูนย์ เรื่องครึ่งหลังเพื่อนตำรวจบุกหนักครับทีรเทพวีโนไทยกระชากตัดเข้าในก่อนกดด้วยขวาเต็มข้อแต่ไปติดแซฟของลูคัสดาเมยลนายด่านยาสูบนาทีที่55ครับธนาชนะบุตรได้บอลหลบกองหลังหนึ่งทีหลุดเข้าไปโวนกับผู้รักษาประตูก่อนกระชากหนีและยิงเข้าไปไม่พลาดเพื่อนตำรวจตีเสมอเป็น1ประตูต่อหนึ่งทีมเพื่อนตำรวจ เล่นด้วยใจฮึกเหิมลีซอ,อรับอจากฝั่งขวาจับหนึ่งทียิงสวนตัวผ่านนายด่านยาสูบเข้าประตูไปทำให้เพื่อนตำรวจแซงยาสูบเป็น2ประตูต่อหนึ่งและหลังจากยิงประตูได้เจ้าตัวถึงกับร้องไห้อุทิศประตูนี้ให้กับโค้สเต็กอัธพลปุษบาคมจากนั้นทั้ง2ทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมเพื่อนตำรวจบุกมาชนะยาสูบ f อ2ประตูต่อหนึผ่านเข้าสู่รอบ32ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ และหลังเกมลีซอได้พูดถึงโคชแท็กว่าผมทำประตูแรกได้แล้วพี่แล้วก็คือ3แต้มวันนี้น้องๆที่พี่ๆเรียกเข้ามาเนี่ยทุกคนทำนงานได้ดีมากทุกคนก็ตั้งใจเล่นแล้วก็โชว์สักยภาพให้พี่เห็นแล้วว่าเขาทำได้เงี้ยก็อยากให้พี่อยู่ข้างๆพวกเขาอยู่ข้างๆพวกเราแล้วก็พาพวกเราไปสู่เป้าหมายที่พี่ได้ตั้งใจไว้ครับอยากให้แกได้เห็นตรงนี้ครับผมเชื่อครับไม่ว่าโคชแทกจะอยู่ที่ไหน แต่สำหรับคนวงการลูกหนังทุกคนโดยเฉพาะนักเตะและทีมสตาฟโค้ชสโมสรเพื่อนตำรวจแล้วโคชแท็กจะอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไปเอาละฮะเกมแรกชนะน,นะครับเย่เอาละฮะก็ต้องรอดูนะครับว่าตำรวจนั้นจะสามารถคือตอนนี้ผมว่าเขาเล่นในโคชแท็กตอนนี้หัวใจน่าจะสู้เต็มที่ถูกต้องส่วนช่องหน้าค่ะพี่แชมป์กีฬาโดนค่ะคมีเรื่องของนี่เลยนักกอล์ฟค่ะ ไ,ได้รางวัล10ล้านเป็นนักกอล์ฟไทยได้10ล้านนะครับแน่นอนคะอ่ะแล้วเรื่องแล้วเรื่องคนสวยชทนิสมีอะไรมีเรื่องมีเรื่องอะไรมีเรื่องว่าก่อนลงสนามไปมีเรื่องเขาไม่ยอมจับมือกับคู่แข่งอ,อืมต้องคอยชมว่าจะเป็นยังไงต่อไปค่ะรวมไปถึงนะครับการแข่งขันมอเตอร์ไซค์เชิงแชมป์โลกอย่างโมโตโจีพีนะคุณผู้ชมครับชนะแล้วนะฮะสร้างความฮือฮาเป็นนักบิดมอเตอร์ไซค์แต่ว่าตอนได้ถ้วยแชมป์นี่มีการเอาเสื้อบอลขึ้นมาด้วยเป็นการสร้างสีสันจะเป็นสีสันอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าแชมป์จะ ก็สัมภาษณ์กันเสร็จปุ๊บก็ต้องมีการจับมือถ่ายรูปอะไรอย่างนี้แต่เธอไม่จับไม่ยอมจับมือกับโรเมเนียเชื่อเชอนลม้มคว่ำทุกอย่างดราม่าตั้งแต่ออกสตาร์ทจนถึงดราม่าตอน